โอ้ ถืกมาหลายงวดแล้วนี่ลูก คันนั้น อันเนี่ยว่าบ่เห็นนำกันเนาะ ให้มาถามทางบ้านเราถืกทุกงวด
โอ้ ครับ ครับ
อยู่สารคามบ่จ้า
ครับ อยู่สารคาม อยู่อำเภอวาปีปทุมแม่
โอ้ อยู่วาปี โอ้ อยู่บ้านเดียวกับพ่อใหญ่โต้งตัวนี้
อยู่อำเภอ จ้ะ จังว่าอยากมาปล่อย อยากมาปล่อยให้ก็เห็นเบอร์ว่างั้นล่ะ
จ้ะ
ครับ
เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งงวดแรก คันมันถืกก็จังติดต่อกันอีก
จ้ะ
ครับ ครับ
ได้ตัวใดมาจ้ะพ่อ เว้าสู่ลูกฟังโลด
เออ งวดนี้พ่อวิ่ง 2 กับ 3 งวดนี้
2 กับ 3
เออ มันเป็นบนล่างแล้วเลขวิ่งว่าขาดสักเทื่อว่ามันก็วิ่ง 9 กับ 0 นั่นแหละ
2 กับ 3 เนาะพ่อ วิ่ง 2 กับ 3 โอ้
เออ วิ่ง 2 กับ 3 บนล่างเลย
2 3 เออ งวดก่อนนี่ 0 กับ 9 เนาะพ่อเนาะ
เออ งวดก่อน 0 กับ 9 งวดที่ต่อไป
จักคู่พ่อ
เลขทั้งหมดเนี่ย 10 คู่เด้อ บนล่างเลย
ครับ ครับ บนล่างมี 10
2 กับ 3 นั่นแหละ จับคู่บ่
จับคู่เลยพ่อ มีตัวใดเนี่ยพ่อ พ่อสิ ลูกสิเขียน
จับคู่เด้อมีอัน
ครับ
62
62
72
72
82
82
92
92
02
02
เออ บัดนี้ก็ 63
63
73
73
83
83
93
93
03
03
เออ นั่นล่ะ 10 คู่ละ บนล่างเลย
บนล่าง
เออ ส่วนมากของพ่อสิออกตรงๆเนาะ กลับส่วนหน่อยวันต่อหน่อยที่สุดจังสิมา
พ่อว่าไงคือคันเฮาฟันนี่ พ่อฟันยิ่งบ่ต้องกลับเลย ผู้ทุนหน่อยเนาะพ่อเนาะ
เออ ผู้ทุนหน่อยบ่ต้องกลับ แต่ว่าพ่อสิเน้นให้มี
มีตัวไหนพ่อ
62
62
72 เด้อ
62 62 กับ 72 เนาะพ่อ มีสองตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ แล้วบัดนี้ก็ 63 73
63 กับ 73
เออ เลขสามตัวเอาบ่
เอาจ้ะ
เอาคือกันพ่อ เอาโลด มาโลด
เออ เอาเด้อ เลขสามตัวเด้อ มีอยู่หกชุดเด้อ มันเคยแตกมาหลายเทื่อแล้วเด้อนี่
ครับ ครับ ครับ
เขียนไว้ให้เป็นแนวทาง
เออ เป็นแนวทางเบิ่งเอา เลขสามตัว
ครับ
862
862
962
962
872
872
972
972
226
226
227
227
เออ นั่นละ เน้น
โอ้ นี่ เลข
226 227 นั่นละตัวเน้นมัน
อ๋อ ตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ มันก็เลขตัวเดียวกันละแม่พิมพ์ แต่ว่าเพิ่นเอาทางหน้าใส่ซื่อๆ เลขตัวเดียวกัน
เออ นั่นละ มันขามันมาหลักร้อย ลางเทื่อมันก็มาหลักร้อย
ครับ ครับ ครับ
แต่มันก็แตกอยู่เรื่อยแม่นบ่พ่อ
เลขบ่มานำกันเด้อ บนเด้อ
ครับ
เลขไม่มาด้วยกันบนนั่นคือ 0 กับ 1 บ่ต้องไปซื้อใส่กันเลย เออ ข้างล่างนั่น 7 กับ 8 บ่ต้องไปซื้อใส่กันเลยล่างนั่นน่ะ
ครับ
นั่นล่ะ พ่อให้งวดก่อนก็ 6 กับ 7 ไม่มาด้วยกัน ล่างก็บ่มา เห็นบ่ บน 7 กับ 8 ไม่มาด้วยกันก็บ่มา เห็นบ่ งวดก่อนนั่น
ครับ
นั่นล่ะ ขอฝากไว้นำแน่ คันถืกก็จั่งติดต่อกันอีก
ครับ ขอบคุณ
อันที่ตั้งชื่อว่าจั่งใดล่ะคุณพ่อ
อันใดก่อนล่ะลูก
สิตั้งชื่อว่าจั่งใดจ้ะ สิได้ตั้งชื่อให้
โอ้ พ่อเต้าสารคาม
พ่อเต้าสารคาม เขียนไว้พ่ออุทิศ
จ้ะ
จ้ะ แต่ว่าให้เข้ามาเกือบทุกงวดแม่นบ่จ้ะพ่อ
ว่าถ้าพ่อบ่ทันได้ปล่อยนี่ ให้มาถามไทบ้านเราเด้อ อยู่ตำบลนาคา อำเภอวาปีนี่
จ้ะ
20 กว่างวดอะเด้ เขาถ้าโตตรงหลายก็โตกลับ โตกลับสิมีอยู่สามงวด สี่งวดเท่านั้น โตกลับมัน
ครับ
แต่ว่าเลขจับคู่ไปบ่หลุดจักเทื่อดอก บ่โตตรงหลายก็โตกลับ
พ่อ สูตรคำนวณบ่จ้า หรือว่านั่งเอาหรือจั่งใด
สูตรคำนวณของพ่อเลย
โอ้ สูตรพิเศษได้ตัว
สูตรพิเศษ สูตรดั้งเดิมเลยแม่นบ่จ้ะพ่อ
เออ พ่อเฮ็ดมานี่ตั้งแต่ปี 62 พุ้น
จ้า
ถืกมาตั้งแต่ 50 พุ้นแม่มาแม่
จ้า
ถือมาจาก
50 แล้วก็มาออก 79 อีก ออกมาตลอด งวดก่อนก็วิ่ง 0 กับ 5 ก็เข้า 07 บน 0 อัน 5 อันบนล่างอะ ถืกหมดทั้งบนทั้งล่างงวดนั่น
ปาด
เออ 30 กับ 08 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอีก ถืกทุกงวดนี่ล่ะ
จ้า
ครับ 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 โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเด้อ
มันดีเนาะจ้ะเนาะ
ลองเบิ่ง
ครับ
จ้า เดี๋ยวจะลงให้เอฟซีเบิ่งจ้า เป็นแนวทางมาถ้าได้โชคได้ลาภนำพ่อเฮา
พ่อรับประกันเลย 100 เปอร์เซ็นต์ว่ะ คันบ่ถืกอยู่ในนี่ล่ะ กับเลขอยู่ในตารางนั่น พ่อบ่ได้ลงให้ เลขอยู่ในตารางมันนั่น คันบ่มีอยู่ในหั้นบ่ต้องซื้อเลย เลขของพ่อนั่น
คันบ่เข้ากับของพ่อนี่บ่ต้องซื้อเลย ว่าเราเอาง่ายๆ บ่พ่อ
เออ เลข ครับ เลขอยู่ในตารางมันนั่น อันตั้งไว้เด้อ แปดตัวเด้อลูก
ครับ
เลขในตารางมันมี
สาม สี่ ห้า
6 7 8 9 แถวสอง
โอ้ หลักสูตร ได้แล้วจ้า
เออ นั่นละ 0 กับ 1 ไม่มาด้วยกันบนนั่นน่ะ
ครับ 0 กับ 1
มาได้อย่างละตัว วันก่อนที่มาคู่กันมาบ่ได้
ครับ
แล้วก็ล่าง 7 กับ 8 ไม่มาด้วยกัน มาได้อย่างละตัวกันมา ว่างั้นบ่มาจักตัวพ่อให้ ดับหมด อันว่าเอาไปเป็นแนวทางมัน
ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวจังใดถ้าอันออกตรงๆ สิก็สิโทรกลับคืนเบอร์นี้เนาะพ่อเนาะ
เออ โทรมาโลดลูกคันว่ามันออกตัวกลับก็ถือว่ามันถืกละ
จ้ะ เดี๋ยว แม่นจ้ะแม่น
แม่นอยู่
แม่น แม่น
กลับเอาหน่อย
จ้า
เนี่ย ตัวกลับให้เล่นน้อยกว่า
จ้า จ้า
ตัวตรงคือให้เน้นๆ โลดวันเถอะ
จ้า
แต่ว่าโตมันสิเป็นลางนี่เด้อ มีอยู่โตหนึ่งที่พ่อมักอยู่นี่คือ 92 เด้อ
92 บ่พ่อ
เออ พ่อย่านมันมาลาง
โอ้ ขามันมาว่าเดี๋ยวไปพ่อ
เออ ขามันมาคือส่วนโตพ่อวันเถอะ
โอ้ ส่วนตัวพ่ออาจจะมาล่างเนาะพ่อเนาะ
เออ คือมาล่างคือ
92 เนี่ยอาจจะมาล่าง
เออ นั่นละ
แต่ว่าเลขสามตัวเป็นตาซื้อ ตาซื้อ
เออ นั่นละ แต่ว่าพ่อเคยแตกมาอยู่ดอกสองสามเทื่ออยู่ เลขสามตัวเลขงวดกันออก 261 นั่นก็แตกเด้
โอ้ ครับ
เออ แตกมาก็ 603 หมู่นั่นก็แตกมาแล้วเด้
โอ้ แสดงว่าประวัติบ่ธรรมดาต้องของพ่อเฮานี่เนาะ คนดังสารคามอีหลีตัวนี้
เดี๋ยวสิได้บุกฮอดสารคามตัวนี้ บ้านไอ้
ฮะ
บ้านไอ้ต้อม อันไอ้นางพอดี
พ่อบ่เคยลงจักเทื่อเนี่ย หาเบอร์อยู่
เออ
นั่นล่ะ ทั้งบนทั้งล่างเลย งวด 30 กับ 08 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
07 05 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอะนะ
เดี๋ยวจะได้ไป
นั่นล่ะ
เดี๋ยวจะได้ไปตามหาอีพ่อได้นี่ คันมันโศกมันหมานนี่
จะได้ไปเที่ยวหาสารคามได้นี่
มาหาพ่อโลด อยู่ <clears throat> ตำบลนาคาเด้อ อำเภอ
ตำบลนาคา
เออ
จ้ะ
เดี๋ยวบ่ยากดอก เดี๋ยวก็โทรกลับคืนเบอร์พ่อ
จังหวัดมหาสารคามนี่ล่ะ มาถามโลด ฝากบ้านนาคามานี่ บ้านวังจันทน์ พ่อเต้าวางที่เขาฮู้หมดนี่ล่ะ
ครับ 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 ครับ
อาจารย์ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวจังใดถ้าเข้าตามนี่ เดี๋ยวจะติดต่อกลับคืนไปเนาะพ่อเนาะ
เออ ติดต่อมาโลดลูก
จ้ะ ให้
พ่อบ่ว่าดอก พ่อปล่อยให้ทุกงวดเลย เพราะว่า
FC เลขออก
ปั๊บมาก็คำนวณไว้สองสามมื้อก็ได้แล้ว
ครับครับ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
นั่นล่ะ เอาให้โชคให้หมาน บอกเอฟซีนำโลด
ครับ
ฝากไว้นำแน่
ครับ
จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพ่อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเด้อ ครับ
สวัสดีจ้า
ให้มีโชคมีหมานเด้อ
พ่ออุทิศเอาเมจิมาเขียนให้เอฟซีเบิ่งใหม่ชัดๆ เลยจ้ะ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้ด้วยจ้ะ มื้อนี้ก็คุณพ่อเต้าอยู่มหาสารคามเนาะค่ะ โทรมาบอกเลขสูตรคำนวณ เลขจะมาตรงกันหลายอันหลายบ่อน คำนวณออกมาได้ตัวเดียวกันเบิด แต่ว่าพอเฮาเน้น 92 92 นี่เลขพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ลงให้ตั้งแต่ต่องวดละจ้ะ <laughs> เลขรถเฮาเนาะ เลขรถงูตัดหน้า งวดนี้จะตามต่อ มันเป็นเพราะว่า 92 มักคือกันนะจ๊ะ
อ๋อ ที่เขียนให้เบิ่งนี่แหละแม่พิมพ์ มันบ่ชัด
มีแต่ผู้อยากแบ่งปันจ้ะ เอฟซี เฮาก็เบิ่งไปนำกัน เลขเบิ่งแล้วนี่ตัวเดียวกันหมดตัวนี้เนาะ
เข้ากันเบิด
สำนักใดมาตัวเดียวกันหมดตามที่เพิ่นโทรมาบอกมาเล่านี่จ้ะ เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณเด้อจ้ะ สูตรคำนวณ มื้อนี้ก็จะไปส่งคลอโรฟิลล์ ไปส่งของจ้ะ ไปส่งไปกรุงเทพฯ ส่งไปกาฬสินธุ์จ้ะ นี่ละแม่พิมพ์ก็มีบักม่วงกวน กล้วยตาก อิหยัง ฝากของฝากของต้อนคุณแม่เนาะค่ะเนาะ คุณแม่อยู่กรุงเทพฯ คุณแม่อยู่กาฬสินธุ์ อยู่หลายหม่องหลายที่จ้ะ ผู้ใดสั่งก็แม่พิมพ์ก็จะมีแนวฝากแนวต้อนเบิดเด้อจ้ะ ของดีก็บอกต่อกัน เทิงสิได้โชคลาภ เทิงสิได้สุขภาพจ้ะ โชคให้หมานนำกันทุกคน งวดสิมาอัน 16 พฤษภาคม 65 จ้ะ พ่ออุทิศกำลังเขียนให้ แบ่งปันกันจ้ะ ให้โชคให้ลาภนำกัน 62 72 อันนี้เพิ่นวงไว้เลยเด้อจ้ะ 62 72 นี่ 82 92 02 63 ก็วงบ่พ่ออุทิศ 73
เพิ่นว่าจังได๋ก็ว่าไปนำเพิ่นตัวเนาะ เพิ่นว่า
83
ครับ อาจจะมาเคยมาจังซี่ แต่ว่าตัวนี้อาจจะมาล่าง เพิ่นว่าจังซี่นะ 92
92 อาจจะมาล่าง
อาจจะมาล่าง จะมาล่างเพิ่นว่า
ล่าง 92 เลขเฮาพอดีเลย <laughs> อยู่ในนี้บ่มีเลขพ่ออุทิศเลยตอนนี้ <laughs> พ่ออุทิศ อันอาจารย์อุทิศคนละอย่างเด้อจ้ะ เอฟซี เบิ่งนำกัน
อ๋อ ก็สิว่า
อาจารย์อุทิศนี่อันบ่คือหมู่
คือหมู่
อันนี้ของเขาเจ้ามาสี่ห้าเจ้าตัวเดียวกันหมด ตามแม่พิมพ์ลงให้เอฟซีเบิ่งนี่จ้ะ แนมนำกัน อาจารย์อุทิศนี่สิ
พ่อหยังก่อ ลืมแม่พิมพ์
พ่อเต้า พ่อเต้า
สิวะ ถือว่าครับ
เอาโลด ไปโชคให้หมานนำพ่อเฮาเด้อค่ะ งวดสิมานี่
เพิ่นว่าเพิ่นถืกซุงวดเด้อนี่เด้อ แม่พิมพ์ โอที่มาล้างอันใหม่นี่
เอฟซีแคปหน้าจอไว้จ้ะ วาง
แต่ว่าเป็นบ่อันบ่สิยกให้เบิ่ง แต่ว่าอันนี้เป็นตาลงทุนอยู่แม่พิมพ์ล่ะนี่ อันสามตัวนี่แหม มันเป็นเลขตัวเดียวกันดิ บ่แม่นเลขหลายตัวดิ 62 62 กับ 72 เท่านั้นเด้อ แต่ว่าทางหน้ามันเป็นตาลงทุน
ผิดแต่ทางหน้าซื่อๆ เนาะ
เป็นหน้า เป็นตาลงทุนอยู่นี่
พอละว่าแตก
แตกมาหลายงวด
หลายครั้งแล้วจ้ะ
เพิ่นก็บ่เคยบอกผู้ใดดอก เพิ่นว่าน่ะ บ่เคยบอกผู้ใด เพิ่นว่าเห็นเบอร์โทรแม่พิมพ์
เพิ่นเห็นเบอร์โทรแม่พิมพ์ พอแม่พิมพ์ขายคลอโรฟิลล์เด้ แม่พิมพ์ก็ลงเบอร์โทรตลอด เดี๋ยวนี้มีผู้มาซื้อคลอโรฟิลล์นำแม่พิมพ์ แล้วก็มีผู้มาบอกโชคบอกลาภเอฟซีจ้ะ ก็ได้หลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ เข้ามาหาเฮาเนาะค่ะ เป็นผลดีกับแม่พิมพ์กับเอฟซีทุกคนเด้อจ้ะ ถ้ามีโชคมีลาภก็สิได้ไปตาม ได้โทรกลับหาคุณพ่อเฮาเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ซื้อเป็นบนล่างได้ เพิ่นบอกให้ซื้อเป็นบนล่าง แต่ว่าบ่ต้องกลับเพิ่นว่า
บ่ต้องกลับจ้ะ
เพิ่นบอกเด้อ แต่ว่าคันสิซื้อกลับก็ซื้อน้อยๆ เพิ่นว่าจังซี่นะ คือบ่ต้องกลับ มันจังบ่ ค่ะ มันจังบ่เปลือง
แคปไว้เด้อจ้ะ เอฟซี พิมพ์จับนิ่งๆ ให้แล้ว แคปไว้เลย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยบอกผู้ใด เพิ่นถืกซุงวด
เบิ่งใส่กัน
เดี๋ยวจะได้ไปตาม แม่สิพาไปพิมพ์ไปเที่ยว
อันไปเที่ยวสารคามหาพ่อเฮา ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณพ่อเด้อ คุณพ่อเต้าเด้อจ้ะ เป็นที่เลื่องลือของชาวบ้านชาวเมืองอยู่หั่นล่ะ ไปถามโลด ฮู้จักพ่อเมิดว่าซั่น พี่พิมพ์ก็เลยดีใจกับพ่ออุทิศนั่นล่ะ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮาเนาะ เอฟซี
นี่เด้อ แม่พิมพ์ว่า 2 กับ 3 บ่มานำกัน หางเจียกับมานำกัน บ่มานำกัน เพิ่นว่าบ่มานำกัน มันสิเป็นคู่เพิ่นจับนี่ล่ะ งวดก่อนเพิ่นว่า 0 กับ 9 แต่ว่าเพิ่นมานำกันเพิ่นว่า
มานำกันเฉยติ ที่เพิ่นวงให้คือตัวเพิ่นเน้นเด้อจ้ะ
นี่ละ นี่เน้นเน้นล่ะครับ เห็นบ่แม่พิมพ์นี่ เพิ่นสิมาจับใส่สามตัว
ตัวเพิ่นเน้นคือ 62 72 63 73 เด้อจ้ะ บนล่างพร้อม แต่ว่าบ่ต้องกลับ เพิ่นว่า เลขเพิ่นน่ะ
น่าลงทุน น่าลงทุน
น่าลงทุนจ้ะ นี่สามตัวนี่ก็แตกเรื่อยๆ เพิ่นว่า
โอ้ย อันนี้ซื้อตัวละ
862 962 872 972 226 227 เลขสวยจ้ะ
ง่าย ง่าย ง่ายพร้อม เลขซื้อง่ายๆ เลย
โชคให้หมานนำพ่อเต้าเฮาเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ รวยๆ ทุกคนวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นี่ล่ะ หากผู้ใดรวยก็มาอันซื้อคลอโรฟิลล์ซอยแม่พิวเด้อ สิได้ผิวสวยหน้าใสสุขภาพดีไปนำกัน นี่สบู่อย่างดี ก้อนหนึ่งก็ใช้ได้ 3 เดือนพุ้นล่ะจ้ะ DSG นี่ก็เรื่องมดลูกผู้หญิงเฮาผิวสวยหน้าใสนี่จ้ะ คู่นี่ อันนี้ก็เลือดลมไหลเวียนดี ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้เบิดจ้ะ มือซ่าเท้าซ่าก็สิสะงักงัน หายปิดถิ่ม นี่คือของแถมพิมพ์ฝากกล้วยตากม่วงกวนไปฝากเอฟซีเด้อค่ะ
ของแถมและของฝาก
ของฝาก <laughs> เป็นของแถม อันนี้นี่ของกินมื้อนี้จ้ะ ขนมหมก <laughs> ขนมหมกจ้ะ ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ